สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่องTHA Internewsนะครับ ในช่วงเวลาสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสนั้นเนี่ยครับหลายฝ่ายจับตามองว่าสถานการณ์นั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป โดยเฉพาะสถานการณ์ที่ทางด้านอิสราเอลนั้นประกาศว่าพวกเขาจะมีการบุกภาคพื้นเข้าใส่ฉนวนกาซาแต่ว่าจนถึงเวลานี้อิสราเอลนั้นยังไม่กล้าที่จะบุกภาคพื้นแบบเต็มรูปแบบเหตุเนี่ยเพราะว่าอาจจะเกรงกลัวการตอบโต้ของกลุ่มฮามาส และถามว่าฮามาสมีสภาพกำลังอย่างไร จึงจะสามารถตอบโต้อิสราเอลได้ทั้งทั้งที่อิสราเอลนั้นมีสภาพกำลังทางด้านการทหารนั้นมากกว่าฮามาสเป็นอย่างยิ่งกำลังทหารนั้นมีนับแสนนาย ฮามาสนั้นมีกองกำลังติดอาวุธเนี่ยไม่เกิน สองหมื่น นาย อาวุธยุทโธปกรณ์นั้นไม่ต้องเทียบเคียงกัน อิสราเอลนั้นมีอาวุธยุทโธปกรณ์มากมายกว่าฮามาส แต่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจจากสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นคือจากคำเปิดเผยของโยเซเวสลิปซิสซึ่งเป็นตัวประกันหญิงชาวอิสราเอลวัย แปดสิบห้า ปีที่ได้รับการปล่อยตัวออกมาจากกลุ่มฮามาสซึ่งเธอให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าเธอนั้นเนี่ยครับถูกพาตัวไปกลางทุ่งแห่งหนึ่งหลังจากนั้นก็ถูกนำตัวลงไปในอุโมงค์ ในอุโมงค์นั้นเป็นเครือข่ายโยงใยเป็นแมงมุมเลยทีเดียวและเธอบอกว่ามันมีอุโมงค์มากมายตอนแรกนั้นเธอเองถูกจับไปรวมเอาไว้ที่ห้องโถงกับตัวประกันอื่นๆราว ยี่สิบห้า คนหลังจากนั้นตัวเธอถูกแยกไปพักที่ห้องอื่นกลุ่มฮามาสนั้นไม่ได้ทำร้ายเธอแต่อย่างใดมีอาหารมีหมอมีพยาบาลที่คอยดูแลพวกเธอ เธอบอกว่าอุโมงค์เหล่านั้นอยู่ใต้ดินเป็นระยะทางหลายกิโลเมตรเป็นเครือข่ายที่มากมายเลยทีเดียว ตรงนี้เองครับก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ทุกคนอยากรู้อยากทราบว่าตกลงแล้วฮามาสมีเครือข่ายอุโมงค์มากมายขนาดไหน ช่องTHA Internewsก็เลยเกาะติดนะครับไปค้นหาข้อมูลเพื่อที่จะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้เห็นถึงอาวุธลับของฮามาสนั่นก็คือเรื่องของอุโมงค์ใต้ดินที่ทำให้กองทัพของอิสราเอลยังหวาดวิตกว่าหากบุกเข้าไปในภาคพื้นดินแล้วอาจจะถูกตอบโต้เพราะมองว่าเครือข่ายอุโมงค์ของฮามาสนั้นมีความเชื่อมโยงเชื่อมต่อกันเป็นจำนวนมากและอาจจะมีการเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบการโจมตีทางอากาศที่พวกเขาติดตั้งเอาไว้ตามจุดต่างๆอีกมากมาย สำหรับเครือข่ายอุโมงค์ใต้ฉนวนกาซาแนวป้องกันอันลึกลับของกลุ่มฮามาสที่อิสราเอลต้องการจัดการให้สิ้นซากแต่ถึงวันนี้พวกเขายังไม่สามารถที่จะทำได้แบบนั้นเมื่อพูดถึงกลุ่มติดอาวุธฮามาสก็อดไม่ได้ที่จะเห็นคำว่ามังกรเห็นหัวไม่เห็นหางซึ่งใช้บรรยายถึงความลึกลับซับซ้อนมากเลยทีเดียวยากที่จะเข้าใจยากที่จะค้นหาซึ่งส่วนหนึ่งที่เรียกกันว่าอาวุธลับหรือว่าไพ่ตายนั่นก็คือเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินอันลึกลับซับซ้อนที่อยู่ใต้ฉนวนกาซา แหล่งข่าวด้านความมั่นคงจากตะวันตกและตะวันออกกลางระบุว่าเครือข่ายอุโมงค์ดังกล่าวมีความยาวหลายร้อยกิโลเมตรและลึกถึง แปดสิบ เมตรโดยกระจายตัวแตกเป็นสายเป็นวงกว้างไม่ต่างจากใยแมงมุมอยู่ทั่วทั้งฉนวนกาซากลุ่มฮามาสนั้นใช้เครือข่ายอุโมงค์นี้เพื่อวัตถุประสงค์ที่หลากหลายตั้งแต่เพื่อการบุกโจมตีการลอบขนสินค้ารวมถึงอาวุธเพราะอิสราเอลควบคุมพรมแดนไม่ว่าทางอากาศทางทะเลรวมถึงทางพื้นดินเอาไว้ทั้งหมดอุโมงค์จึงเป็นหนึ่งในไม่กี่วิธีที่กลุ่มฮามาสสามารถที่จะขนเอาสิ่งต่างๆนั้นเข้าสู่พื้นที่ฉนวนกาซาได้หนึ่งในจุดประสงค์ที่สำคัญที่สุดของอุโมงค์ก็คือเพื่อการป้องกันและมันเป็นเหมือนด่านกั้นที่สำคัญที่ทำให้กองทัพอิสราเอลไม่สามารถบุกเข้ามาทำลายล้างกลุ่มฮามาสได้โดยตรงแต่หากว่าอิสราเอลต้องการกวาดล้างกลุ่มฮามาสให้หมดไปจากฉนวนกาซาจริงตามคำประกาศกร้าวของทางด้านนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนั้นก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องเข้าไปเผชิญหน้ากับเครือข่ายอุโมงค์อันลึกลับนี้โดยเฉพาะการเดินหน้าทางภาคพื้นดินเข้าไปเพื่อจัดการ ในขณะที่ฝั่งของกองทัพสหรัฐหรือว่าเพนตากอนนั้นก็เชื่อว่ากองกำลังพิเศษของอิสราเอลจะเผชิญกับความท้าทายที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในการต่อสู้กับกลุ่มติดอาวุธฮามาสขณะเดียวกันนั้นก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงการสังหารตัวประกันที่ถูกควบคุมตัวอยู่ใต้ดินเช่นเดียวกันรวมถึงที่บอกว่าสหรัฐอเมริกานั้นถึงกับต้องส่งนายพลที่มีความเชี่ยวชาญในการสู้รบในเมืองมาช่วยกองทัพอิสราเอลในการวางแผนเพื่อที่จะโจมตีกลุ่มฮามาส ด้วยความที่เหนือกว่าทางทหารทางอากาศและยานเกราะรวมถึงยุทโธปกรณ์ต่างๆของอิสราเอลนั้นไม่มีเลยที่พวกเขาจะพ่ายแพ้ต่อกลุ่มฮามาสได้หากว่ามีการเผชิญหน้ากันตรงๆแต่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนั้นก็คือเรื่องของอาวุธลับหรือว่าอุโมงค์จึงเป็นหนทางที่จะตัดข้อได้เปรียบของอิสราเอลออกไป โดยบังคับให้ทหารอิสราเอลนั้นต้องเดินลงใต้ดินในพื้นที่คับแคบซึ่งนักรบฮามาสนั้นมีความคุ้นเคยและรู้จักกันดีและไม่รู้เลยว่าภายใต้อุโมงค์นั้นมันจะมีช่องเล็กช่องน้อยหรือว่ามีที่ซุ่มยิงของทหารฮามาสอยู่ตรงไหนบ้าง การบุกเข้าไปในอุโมงค์ของกลุ่มฮามาสจึงไม่แตกต่างอะไรจากการถูกดึงเข้าไปสู่เกมที่ฮามาสนั้นมีความถนัดอาจจะลวงให้ทหารอิสราเอลกลายเป็นเป้าสังหารภายในอุโมงค์ได้ลอยออสตินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหรือว่าเพนตากอนของสหรัฐยังตั้งข้อสังเกตด้วยว่าหากอิสราเอลนั้นบุกเข้าไปในอุโมงค์อาจต้องเจอกับกับดักจำนวนมากเขาบอกว่าการต่อสู้นานเก้าเดือนของอิรักเพื่อยึดเมืองโมซุลคืนจากกลุ่มรัฐอิสลาม ไอ เอส เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด อาจเป็นเรื่องง่ายกว่าสิ่งที่กำลังรอคอยอิสราเอลอยู่ใต้ดินในฉนวนกาซาเสียด้วยซ้ำภายในอุโมงค์นั้นน่าจะมี ไอ อี ดี หรือว่าอุปกรณ์ระเบิดชั่วคราวจำนวนมากเป็นกับดักเอาไว้และเป็นงานที่ต้องใช้ความพยายามมากยิ่งขึ้นสำหรับทหารของอิสราเอลที่จะเข้าไปในอุโมงค์เหล่านั้นแม้ว่าอิสราเอลจะลงทุนมหาศาลในการพยายามตรวจจับอุโมงค์ซึ่งรวมถึงกำแพงเหล็กหรือว่าแผงกั้นใต้ดินที่ติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวแต่ก็เชื่อว่ากลุ่มฮามาสนั้นยังคงมีอุโมงค์สำหรับออกสู่โลกภายนอกที่ใช้งานได้อีกเป็นจำนวนมากหลังจากที่การสู้รบที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ในปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด ยาย่าอันซินวาผู้นำกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน บอกว่าตอนนั้นที่อิสราเอลบอกว่าพวกเขาทำลายอุโมงค์ของฮามาสได้กว่าหนึ่งร้อยกิโลเมตรทางด้านยาย่าอันซินวานั้นก็บอกว่าก็อยากจะบอกพวกคุณเลยว่าอุโมงค์ที่ฮามาสมีในฉนวนกาซาปัจจุบันนั้นมันมียาวเกินกว่าห้าร้อยกิโลเมตรและหากว่าเรื่องพวกนี้อิสราเอลบอกจริงพวกเขาก็ทำลายอุโมงค์ได้เพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนั่นหมายความว่าฮามาสยังมีเครือข่ายอุโมงค์อีกมากมายที่อยู่ใต้ดินในฉนวนกาซา โลกภายนอกนั้นไม่อาจทราบได้เลยนะครับว่าคำกล่าวอ้างของยาย่าอันซินวานั้นเนี่ยเป็นความจริงมากน้อยขนาดไหน แต่นักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงด้านกลาโหมทั่วทั้งโลกก็ยอมรับว่ามีความเป็นไปได้ว่าฮามาสนั้นจะมีเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินมากมายมหาศาล แม้ว่าฉนวนกาซาจะมีพื้นที่เพียงแค่สามร้อยหกสิบห้าตารางกิโลเมตรเท่านั้นแต่เครือข่ายที่เชื่อมโยงอยู่ใต้ดินนั้นอาจจะสลับซับซ้อนและวกวนมากมายเลยทีเดียวที่ผ่านมานั้นอิสราเอลจะเคยบุกโจมตีอุโมงค์ของฮามาสสำเร็จได้หลายจุดก็ตามแต่ไม่มีข้อมูลที่ครบถ้วนสมบูรณ์หรือชัดเจนเลยว่าเครือข่ายอุโมงค์เหล่านี้มันอยู่ตรงไหนบ้างและมันสิ้นสุดที่ใดสิ่งเหล่านี้เองกลายเป็นสิ่งที่อิสราเอลนั้นหวั่นวิตกกังวลว่าหากมีการโจมตีทางภาคพื้นที่พวกเขาวางแผนนั้นมันไม่สามารถที่จะทำได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์และโอกาสการสูญเสียของพวกเขาก็มีมากยิ่งขึ้นในขณะที่แหล่งข่าวความมั่นคงของอิสราเอลก็บอกว่าการโจมตีทางอากาศอย่างหนักของอิสราเอลได้สร้างความเสียหายต่อโครงสร้างของเครือข่ายอุโมงค์ได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่น่าสนใจก็คือว่าอุโมงค์ของกลุ่มฮามาสนั้นมันไม่ได้มีเพียงแค่ทางเดินเท่านั้นแต่มันยังมีเมืองเรียกว่าเป็นเมืองใหญ่ๆอยู่ใต้ดินกันเลยทีเดียวอามีอาวีวีอดีตนายพลตำแหน่งอาวุโสในกองทัพอิสราเอลและเป็นผู้บัญชาการฝ่ายฉนวนกาซาซึ่งเคยได้รับมอบหมายให้จัดการกับอุโมงค์ของฮามาสมาแล้วก็บอกว่ามันมีเมืองอยู่ทั่วด้านล่างของฉนวนกาซาที่ความลึก สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรมีบังเกอร์มีสำนักงานใหญ่และมีคลังเก็บอาวุธมีคลังสินค้าแน่นอนว่าเมืองเหล่านี้เชื่อมต่อกับจุดปล่อยจรวดมากกว่าพันจุดในฉนวนกาซาและบางสื่อมวลชนนั้นมีการประเมินความลึกของอุโมงค์ใต้ดินของฮามาสนั้นเนี่ยบอกว่าลึกสูงสุดถึง แปดสิบ เมตรด้วยกันแน่นอนครับการโจมตีทางอากาศนั้นจึงไม่สามารถที่จะทำลายเรื่องของอุโมงค์ฮามาสบริเวณใต้ดินได้อาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นบ้างแต่อย่าลืมว่าฮามาสนั้นได้มีการเชื่อมต่ออุโมงค์ทั้งหมดเอาไว้มีทางออกอีกจำนวนมากดังนั้นเรื่องราวเหล่านี้ก็เลยทำให้กองทัพอิสราเอลนั้นยิ่งหวาดวิตกมากยิ่งขึ้นในการที่จะบุกโจมตีในภาคพื้นดินนอกจากนั้นเนี่ยครับยังมีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเวลานี้อุโมงค์ของฮามาสนั้นมันมีระยะทางหลายไมล์พวกมันทำจากคอนกรีตและทำมาอย่างดีลองนึกถึงเวียดกงคูณสิบพวกมันมีเวลาหลายปีและมีเงินมากมายในการทำงานเครือข่ายอุโมงค์เป็นเหตุผลที่สำคัญทำให้กลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาแข็งแกร่งกว่ากลุ่มติดอาวุธในเขตเวสต์แบงก์ที่อิสราเอลยึดครองอยู่ในปัจจุบันนี้ แม้ว่าอุโมงค์ของกาซาจะยังเป็นเรื่องลึกลับสำหรับโลกภายนอกแต่ในอดีตผู้ลักลอบขนสินค้าและค้าอาวุธเข้าฉนวนกาซาเคยให้ข้อมูลเกี่ยวกับอุโมงค์จุดหนึ่งบริเวณชายแดนของราฟาซึ่งติดกับอียิปต์อาบูกุเซผู้ดูแลอุโมงค์ราฟารายหนึ่งกล่าวว่าอุโมงค์ความยาวไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรใช้เวลาขุดนาน สามถึงหก เดือนและสามารถสร้างกำไรได้มากถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ สามจุดห้า ล้านบาทต่อวัน เขาบอกว่าสิ่งที่ทำกำไรมากที่สุดก็คือเรื่องของกระสุนซึ่งซื้อมาจากอียิปต์ในราคาหนึ่งดอลลาร์สหรัฐก็ราวๆสามสิบห้าบาทต่อชิ้นในอียิปต์นะครับและก็ขายต่อให้ทางด้านกลุ่มฮามาสได้มากกว่าหกดอลลาร์สหรัฐก็ราวๆสองร้อยบาทหรือว่าปืนไรเฟิลคาลาสนิคอฟหรือว่า เอ เค สี่สิบเจ็ด เนี่ยครับคุณผู้ชมมีราคาอยู่ประมาณแปดร้อยดอลลาร์สหรัฐหรือว่าราวๆ สองหมื่นเก้าพัน บาทในอียิปต์นะครับแต่ว่าเมื่อขายให้กับกลุ่มฮามาสนั้นจะได้ราคาแพงกว่าถึงสองเท่าด้วยกันศาสตราจารย์โจเอล รอตกินนักธรณีวิทยาและนักธรณีวิทยาจากมหาวิทยาลัยบาอิลานในอิสราเอลก็บอกว่าเป็นเรื่องยากที่จะทำแผนที่เครือข่ายอุโมงค์ฮามาสอย่างแม่นยำจากพื้นผิวหรือว่าอวกาศในการที่จะสร้างแผนที่เหล่านั้นให้เห็นชัดเจนในบรรดาหน่วยหัวกะทิที่ได้รับมอบหมายให้จัดการกับเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของฮามาสก็คือยาฮาลอมหน่วยคอมมานโดจากทีมวิศวกรรมการต่อสู้ของอิสราเอลที่มีชื่อเล่นว่าวีเซนกีซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการค้นหาการเคลียร์และก็การทำลายอุโมงค์แต่ว่าที่ผ่านมานั้นก็ยังไม่สามารถที่จะทำลายเครือข่ายอุโมงค์ของฮามาสให้เสร็จสิ้นได้ก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีอิสราเอลอย่างเบนจามินเนทันยาฮูได้ไปตรวจเยี่ยมทหารยาฮาลอมและบอกกับพวกเขาว่าผมต้องการพึ่งพาคุณและประชาชนอิสราเอลต้องการพึ่งพาพวกคุณ เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าปฏิบัติการจู่โจมโดยเฉพาะภาคพื้นดินของอิสราเอลที่ปิดล้อมฉนวนกาซามาตั้งแต่วันที่แปดตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นจะเกิดขึ้นแบบเต็มรูปแบบได้เมื่อไหร่และนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่อิสราเอลนั้นยังไม่สามารถที่จะเดินหน้าเข้าไปจัดการกับกลุ่มฮามาสได้อย่างเด็ดขาดนั่นก็คือเครือข่ายอุโมงค์ซึ่งกลายเป็นอาวุธลับกลายเป็นอาวุธเด็ดเป็นไพ่ที่สำคัญของฮามาสนี่จึงเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับกับเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของฮามาสที่อยู่ในฉนวนกาซาว่าเป็นอย่างไรนี่เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่ผมสามารถที่จะค้นหามานำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้เห็นกันนะครับว่าฮามาสแม้ว่าสรรพกำลังน้อยกว่าแม้ว่าอาวุธยุทโธปกรณ์น้อยกว่าแต่พวกเขามีไพ่เด็ดมีไม้เด็ดมีอาวุธลับที่ทำให้อิสราเอลนั้นยังต้องผวา